Eley Action กล่องขาวตัวหนังสือสีเขียวครับ ระยะ50เมตร CZ 457 วามิน ลำกล้อง ยาว20นิ้วนะครับ ลำกล้องแบบหนายาว20นิ้ว กล้องเป็น Vector Optic 48 เท่า ใช้ ขาทรายแล้วก็หมอนรองพันท้ายนะครับ นี่ผมวอร์มลำไปแล้ว5นัดนะครับ ตะกี้กระสุนอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย ไปไปมามายิงใหม่นัดแรกเนี่ยกระสุนลงมาข้างล่าง ทิ้งไว้แป๊บเดียวลำเย็นแล้ว วันนี้มีลมด้วยนะครับแต่ก็ เดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงพัดมา แสดงว่ากลุ่มลงต่ำนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยิงใส่ตรงปากกาเมจิกสีดำเหมือนเดิม ดูกลุ่มไปแล้วเท่าไหร่3นัดแล้ว4นัด 5 นัด ก็เหมือน กระสุนจะลงต่ำนิดนึง ผมจะยิงใส่เป้าสีชมพู เป้าละนัด ลองเปลี่ยน ย้ายเป้าลองดูครับ ก็จะ เผื่อสูงไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าลูกกระสุนลงล่าง สมมติว่าเป็นสีชมพูเป็นเป้า X นะ ก็เผื่อไว้นิดนึงแล้วกัน ได้กินได้กิน อย่างนี้ได้กิน X เลย เผื่อบนนิดหนึ่งบนซ้าย มาดูแต้มที่สอง โอ้ หลุดครับนัดนี้ แย่มาก หลุดแบบน่าเกลียดมากหลุดแบบสูงขึ้นเยอะเลย อย่าว่ากันถ้าเล็งนานๆ อ๋อ เล็งซะเหนื่อยเลยครับ <laughs> นัดตะกี้ซ่อมนะครับซ่อม เดี๋ยวยิงเป้าข้างล่างข้างล่างซ้าย นัดที่ยิง หลุดไปเมื่อสักครู่น่าจะเป็นที่กระสุนนะครับ ฝีมือคนยิงก็พยายามเล็งเต็มที่แล้ว เนี่ย ก็ยังพอได้แต้มอยู่ กรรมการจะให้ X หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โห ไปเกาะอยู่กับกลุ่มตรงกลางเลยครับ เป็นเหมือนนัดที่สองเลย ไม่รู้เกิดจากอะไร เส้นเล็งกล้องขยับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไร เล็งใหม่อีกทีนะครับ เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ ยิงให้ดูกัน ระยะ50 เมตร ซ่อมอีกนัดหนึ่งยิงให้ดูอีกซ่อมอีกนัดหนึ่งโอ้ เป็นอะไรที่รู้สึกแย่มากนะครับที่นัดที่หลุดเกี่ยว นี่ครับ เขาเรียกว่าฝีมืออยู่ไหม <laughs> โอเคครับ ฝากกดติดตามช่องเป็ดนักล่าด้วยนะครับ ซื้อปืนมาแต่งไม่รู้กี่กระบอกละอยากให้เพื่อนๆ กดติดตามแล้วก็ รอชมผลงานเป็ดนักล่าจะเอากระสุนพวกนี้มายิงให้ดู ว่ากลุ่มมันเป็นยังไง โอเคแต่สรุปก็ชอบ Eley Action แล้วกัน ก็ยิง Eley Action ให้ดูกลุ่มสวยๆครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันครับขอบคุณครับ